อ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราก็อยู่กับการ์ด อีโว โดยอนนะที่มาในเลหลังรอบนี้นะก็บอกได้เลยว่าโดยอนเนี่ยในเวนนี้มันน่าทำสุดแล้วนะเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆนะเนี่ยในอีเวนต์นี้ก็มีหลายการ์ดเลยไม่ให้ทำนะอืมแต่ว่าที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือโดยอนนะเพราะว่าเป็นการ์ด meta และการ์ดโจมตีหนักนะครับแต่ว่าการที่มันดีที่สุดในอีเวนต์รอบเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะเหมาะกับสายฟรีนะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างมีงบประมาณนะมีงบเลยแหละนะครับเออถ้าคุณอยากโหดเนี่ยต้องมีคอร์สนะครับสิ่งสำคัญกับโดยอนก็คือคอร์สมันช่วยให้การโจมตีของโดยอนเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะถ้ามีคอร์สนะครับอ่าแต่ถ้าไม่มีงบทำคอร์สหรือไม่มีงบทำตำนานเนี่ยไม่มีงบทำอะไรเลยนะมีแค่ อีโว แบบนี้ทำมาเล่นได้ไหมนะผมบอกได้เลยว่าเล่นได้แต่ว่ามันลำบากนะครับถ้าคุณชอบโดยอนจริงๆอยากเล่นจริงๆแต่ไม่มีงบทำคอร์สเลยเนี่ยไม่มีงบทำตำนานด้วยนะปิดมาเล่นได้นะไม่เสียหายอะไรแต่ผมมองว่ามันมันอาจจะยังไม่เห็นความโหดอะไรขนาดนั้นนะครับอืมหรือใครแบบ ถ้าไม่ได้ชอบโดยอนจริงๆเนี่ยผมว่าข้ามก็ได้นะอืมเพราะว่าถ้าจะเล่นแค่ อีโว แบบเนี้ยมันลำบากจริงๆนะลองไปมองตัวอื่นอย่างเช่นโคพระอะไรพวกเนี้ยร่าง อีโว มันมันโหดอยู่แล้วนะครับอืมส่วนถ้าใครชื่นชอบโดยอนแบบ ไม่มีงบแต่ก็จะทำมาเล่นนะครับก็ไม่ไม่ผิดอะไรนะมันก็เล่นได้พอถูๆไถๆได้เดี๋ยวผมจะเอาลองไปเล่นให้ดูนะเซตที่ผมเล่นในวันนี้ก็เป็นเซตที่แบบเริ่มต้นเลยนะครับเป็นเซตแบบถูไถของจริงนะครับประมาณนี้ไม่มีเนรเทศนี่มันจัดเซตยากอยู่นะโดยอนนะครับส่วนเซตเต็มโดยอนเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะอืมพอดีนึกชื่อจี้ไม่ออกนะครับไปเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกนะไป อ่ะมาเราก็มาเจอโครนะครับมาเดี๋ยวมาลองกันย้ายนักอัญเชิญของโดยอนนะครับร่าง อีโว ก็ให้มาสี่สิบนะครับ มา อืมโอเคสู้กันได้นะครับเซตเขาไม่ค่อยตึง
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
แต่เราได้เล่นคนแรกไง
เลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารี
โอ้โคมี buff โคมี buff โคมี buff ขังฟองนะครับตาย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  แต่ว่าถ้าโดยอนพื้นที่ทอร์นาโดมันออกเนี่ยมันสามารถหลบฟองได้นะครับเออเนี่ยข้อดีของมันเลย แต่ร่าง อีโว มันให้มาแค่หกสิบไปเดนะครับเนี่ยตะทอยครั้งแรกก็ไม่ออกนะครับออกยากนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอเคมีโดนไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
buff ทำอะไรได้บ้างนะ ตัดการ์ดเค
ตาฉันแล้ว
โอเคทอยครั้งที่สองก็ยังไม่ออกนะครับสำหรับ พื้นที่ทอร์นาโดนะเราก็ทอยขี้ไปเลย ไม่ต้องทอยเยอะแล้วนะละโล่เราชาร์จครบแล้วนะ โอเคสไลด์เกตหิมะไม่ออกไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าโคฆ่าเราได้ไหมนะครับ
สิบ
การย้ายนั่นเชิญสี่สิบเลยนะเว้ย มา มีลุ้นครับมีลุ้น
Double สอง
โคเขาเล่นไม่เป็นนะเนี่ย ถ้าโคเจอโดยอนนะเป็นผมผมจะเล่น
มาร์ค
ผมจะยืนสร้างแลนอยู่มุมเขียวเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
นะครับเพราะว่าพื้นที่ทอร์นาโดจะได้สาดไม่ถึงนะครับการที่อยู่ละแวกเนี่ยโดนแน่ๆนะ
Double
เนี่ยยิ่งจะมาอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยบอกได้เลยว่าโดนแน่นะครับ เป็นผมผมจะยืนสร้างแลนเลยเพราะว่าอีกามันโจมตีได้ทั่ว map ใช่ปะล่ะ ข้อเสียของโดยอนก็คือพื้นที่ทอร์นาโดมันอยู่สิบสองช่องอืมและไม่มีคอร์สแบบเนี้ยเล่นยากนะครับไม่สามารถโดดมาหาได้อืม อ้าว บัตรเชิญออกหลาอีกาไม่ออกดีเลยครับอย่างนี้
ตาฉันแล้ว
มา พื้นที่ทอร์นาโดนะความสามารถของมันเนี่ยก็คือ ย้ายเขาได้เลยนะ แต่มันถูกป้องกันได้ด้วยโล่นะครับอืมมีแค่โล่ที่กันได้นะมันเหมือนย้ายนักอัญเชิญเลยแต่ว่าผมว่ามันมันเถื่อนกว่าย้ายนักอัญเชิญนะครับ
สิบสอง
อ่าโล่เขาหายไปโล่หนึ่งเลยนะ แต่เขายังไม่มาครับเราก็ลงใหม่ แล้วก็ย้ายเขาได้เลยนะ นี่หมวกกันไม่ได้นะพื้นที่โดยอนน่ะ เถื่อนนะครับนี่โดนไป โดนตัดไป เถื่อนนะ พื้นที่ทอร์นาโดนะครับเถื่อนนะผมพูดแค่นี้เลยนะครับ
ตาฉันแล้ว
อ่าพื้นที่ทอร์นาโดออกอีกแล้วและหมวกเขา หมวกเขายังเหลือสองอยู่นะแต่เขาก็จะโดนย้ายอยู่ดีนะครับทอยสองไปหนึ่งที
Double สอง
เถื่อนนะผมพูดแค่นี้เลยนะครับ
ฉัน
ย้ายในแถวลงพื้นที่ทอร์นาโดนะครับ
ที่จะย้าย
มีแค่โล่ที่ป้องกันพื้นที่ทอร์นาโดได้นี่โดนย้าย เพิกเฉยต่อ skill เว้นตายนะครับนี่ประมาณนี้เลยสำหรับโดยอน
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
นะ แต่ถ้าโคอยู่ไกลเราเกินไปเงี้ยพื้นที่ทอร์นาโดสาดไม่ถึงนะครับมันอาจจะทำให้เราวนอยู่กับที่เนี่ยมันต้องใช้ step ค่อนข้างเยอะนะโดยอนนะครับแต่ถ้าคุณมีคอร์สเนี่ยมันไม่ยากหรอกคุณโดดไปข้างหลังเขาก็สาดพื้นที่ทอร์นาโดโดนแล้วถูกไหม เจอเป็นคีมุนนะครับคีมุนเว้นนี้หรือเปล่าเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
นะครับ อีโว
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
อีโวเฉยๆมันก็เล่นได้ครับแต่อย่างว่ามันเล่นยากนะอืมอย่างน้อยต้องมีคอร์สอะ ถ้ามีคอร์สนี้ช่วยโจมตีได้เยอะเลยนะครับสำหรับ
Double สิบสอง
โดยอนนะ อันนี้ก็เป็นคีมุนธรรมดานะครับไม่มีอะไร อืม
สาม
อ่ะไปพื้นที่ทอร์นาโดเราก็ออกนะครับไป
สิบสอง
อ่ะ
คือนาย
ผมจะใช้แปนนะครับดูดหนึ่งที
จะย้าย
สวยสาบ สาบโล่หายไปหนึ่งทีแล้วดูดเข้ามาครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดเข้ามาหมวกหายหนึ่งทีแล้วก็สไลด์ ไปข้างหน้านะครับเอาสไลด์ไม่ออกเหรออ่ะไม่เป็นไร สิบสองหนึ่งที
สิบสอง
จากนั้นลงตรงนี้ครับเพื่อมีที่ว่างในการสไลด์ย้ายกลับมา โดยอนทำการสาบนะครับและย้ายทอร์นาโดมา คีมุนโดนย้ายนะครับหมวกกันไม่ได้นะ ตัดไป ถ้ากู้มาผมก็สไลด์ไปบล็อกนี้นะครับ สไลด์ไปบล็อกที่ว่างไว้นะ นี่เราก็สไลด์ไปบล็อกที่ว่างไว้แบบนี้นะแล้วก็
ตาฉันแล้ว
หมวกเขาหายอีกหนึ่งทีนะ เล่นไหนได้อีกวะทอร์นาโดเราไม่ออกแล้วนะครับเราก็สาดไปเลยเขาไม่มีเนรเทศนะ
เจ็ด
โอ้ได้เจ็ดเล็งไว้พอดีเลยนะครับ แล้วก็ย้ายกลับเมืองเราตรงนี้นะครับดูดไปหนึ่งที
แปด
ประมาณนี้เลยนะ ดูดสไลด์ดูดสไลด์ใช้พื้นที่ทอร์นาโดนะครับประมาณนี้ เนี่ยมันต้องมีมีการวางแผนนิดนึงนะตอนที่คุณจะสไลด์อ่ะคุณต้องเว้นบล็อกไว้บล็อกหนึ่งนะในการโจมตีเขานะครับถ้าคุณสไลด์ลงพื้นที่ทอร์นาโดเนี่ย เราจะโดนย้ายกลับมาที่เมืองครับแล้วเขาก็จะไปลงพื้นที่ว่างนะเขาก็จะไม่ตายนะครับมันต้องแบบวางแผนนิดนึงอ่ะอืมเป็นตัวที่เล่นยากพอสมควรนะครับ โดยอนนะซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นมันเท่าไหร่เออ มาโดยอนกับโดยอนนะ ร่างไหนอีโวเหมือนกันมาสู้ได้เลย
ใครจะได้เล่นก่อน
นะครับ มา โดยอนกับโดยอนวัดกันเลยนะครับ เซตใครโหดกว่ากัน นะเซตเขาเหมือนจะโหดกว่าปะวะแต่เราได้เล่นคนสองไงนะครับมา
ได้เล่นเป็นคนที่ ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
โอเคเขามี ยกเว้นค่าบันทานนะครับแต่ไม่เป็นไรเรามีล็อกเมืองคูณนะ
สิบสอง
เรามีเพิกเฉยต่อ skill ยกเว้นนะครับ อ้าวอยู่ตรงนี้โดนพื้นที่ทอร์นาโดนะอ่าเขาหลบเขาหลบนะครับ เขามีเกาะลอยฟ้า อ้าวโดนรูนกันย้ายผมไปหนึ่งทีดิ สวยนะครับ อ่ะเสร็จปุ๊บผมวางพื้นที่ทอร์นาโดเลยสิบสองไป
สิบสอง
เสร็จปั๊บผมลง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่
ตาบ โลหายหนึ่งที สวยและดูดนะครับ ย้ายสไลด์เราออกไหมเนี่ย สไลด์เราออกสไลด์ไปข้างหลังหนึ่งทีย้าย ปุ๊บสาดพื้นที่ทอร์นาโดครับสวยตายแล้วดอกเนี่ยสิบสองไป โอเค
สิบสอง
เขาไม่มีไอ้นี่นะผมย้ายเลย ย้ายลงมา มีแค่หมวกที่กันได้นะครับเอ้ย <laughs> มีแค่โล่ที่กันได้พูดผิดโดนไป เพิกเฉยต่อ skill ยกเว้นนะครับบอร์ดไม่ออก จากนั้นดูดไปหนึ่งที สไลด์ออกไหมสไลด์ออกนะผมก็ สไลด์มาตรงนี้หมวกหายไปหนึ่งที สวยเราทอยไปกี่ครั้งแล้วนะ น่าจะครบแล้วนะไปสิบสองเอสิบเอ็ดถอยหลังไป นะครับ จากนั้นทำการย้าย ย้ายมา โดยอนโดนย้ายนะครับ เพิกเฉยต่อ skill ยกเว้นบอร์ดไม่ออกนะครับโดนไป สไลด์ออกไหม โอ้โหชิบหายสไลด์ไม่ออก โอ้ตายนะโดนเขาสวนพื้นที่ทอร์นาโดเขาออกซะด้วยนะ แต่เรามีสองโล่นะครับ เอาแต่เขาเขาถอยไมเบิลเนี่ยโดนไปนะแบบนี้
ตาฉันแล้ว
อ้าว เฮ้ยเขายอมเราเหรอ จริงปะเนี่ย สิบสองไปหนึ่งที
Double สิบสอง
พื้นที่ทอร์นาโดเราไม่ออกไม่เป็นไรขอดูดหนึ่งทีเลยแล้วกันนะ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้พื้นที่ทอร์นาโดเรามันไม่โดนเขานะครับเพราะเขายืนยืนยืนอยู่หัวมุม
Double
หรือพื้นที่พิเศษนะครับเนี่ยเขายืนอยู่พื้นที่พิเศษ
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
แล้วเราก็
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ลงตรงนี้นะครับ สวยสาบไปดูดมาหนึ่งที
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดไม่ออกว่ะแล้วโล่เราหายไปไหนนะโดนขโมยอะไรวะ ทำไม ทำไมโล่เราหมด
ห้า
เหมือนเราจะโจมตีเขาไม่ได้นะ
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
อ่ะผมยืนตรงนี้แหละ ถ้าเขายืนหัวมุมแบบเนี้ยหรือพื้นที่พิเศษแบบเนี้ยเราโจมตีเขาไม่ได้นะถ้าผมจะโดดไปดูดตรงนี้มันก็เป็นพื้นที่ทอร์นาโดผมจะโดนย้ายไปนู่นนะครับ เออและเขาก็ยังยืนอยู่ที่เดิมนะเพราะฉะนั้นเรารอเขาออกมาจากตรงนั้นก่อนนะ ปวดหัวนะครับเล่นตัวเนี่ยผมแบบผมก็ยังไม่ชินยังไม่คล่องเอาโดนไปดิ
สอง
พื้นที่ทอร์นาโดนั้นน่ะ โดนย้ายนะครับสวยเลยเราชนะแล้วแหละ ตรงนั้นเป็นล็อกเมืองคูนนะครับบอร์ดไม่ออกสวยนะครับเพิกเฉยต่อ
ยอด
skill ยกเว้นนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มันยังไงอะผมก็อธิบายไม่ถูกผมก็ไม่ใช่เซียนโดยอนเลยแต่ผมแบบ เล่นตามแบบสัญชาตญาณนะครับเออเล่นแบบยังไงอะตามตามที่มีอะตามที่ skill มันให้มานะครับก็เค้นได้สุดๆประมาณนี้นะชิบหายแล้วตัวอะไรวะเนี่ย President Co
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ขอคนสองนะครับ คนสองน่าจะเก็บได้อยู่นะ แต่ President Co นี่มันเนมันอึดตรงที่มันมีเอฟเฟกต์ฝันร้ายนั่นแหละครับอืม
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่
บ้านมืดประจำเลยนะ วิธีแก้ President Co ก็คือคุณไปหาไอจีเนี่ยมาเนี่ย ถุงมือเบสบอลนะครับ เอามาติดกุหลาบมันนะโคติดกุหลาบทำอะไรไม่ได้ เราเล่นไหนดีวะ ที่เดิมนะไป
Double สิบสอง
สาดพื้นที่ทอร์นาโดไปก่อนหนึ่งทีนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มีโดรน Dimension เออไม่อยากสร้างอ่ะ
ตาฉันแล้ว
ผมขอไม่สร้างแล้วกันนะถ้าเมืองผุดแบบ เขาเชิญอีกาได้แน่ๆนะครับผมไม่สร้างแล้วกัน
สอง เลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
คูณเมืองไว้ อ่ะผมจะคูณเมืองไว้ชาร์โลคูณเมืองไว้
ตาฉันแล้ว
โอ้ยแล้วไอ้โล่ super dark นี่มันเป็นอะไรเนี่ยโถ่เอ้ยไม่ออก สวย ผมไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะอะ คือแบบทอยคนแรกมันก็อย่างเงี้ยแหละครับ
ที่ที่จะย้าย
ไม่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 เดี๋ยวโดนเขาผุดนะครับ ให้เขาหวังพึ่งแปนดีกว่านะ
สิบ
แปนโคมันคงไม่ออกทีแรกหรอก อ้าวชิบหายออกเลยเหรอ อีกาเรียบร้อยเก้าสิบโดนย้าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันอีกา สวยนะเป็นไง ยาการย้ายนักเชิญเราออกนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันอีกาได้ อ่า นี่ขนาด อีโว นะ ดอกสองกันไหมดอกสองไม่กันนะโอ้โหปิวไปตามลมนะครับแต่ว่า
ใช้การป้องกันไหม
แต่ว่าป้องกันขโมย marble เราออกนะครับแต่ marble เราก็ไม่พอจ่ายอยู่ดีไปใช้การ์ดไป โดนตัด ไม่เป็นไร
ไม่นะ
โดยอนถ้าพื้นที่ทอร์นาโดแสดงผลนะครับมันจะหลุดจากฟองสบู่ได้ เพราะฉะนั้นผมไม่กลัว มาเลย ชิบหายแล้ว มา แปนเพิ่มไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกาไม่ออกดูดออกดูดออกดูดออก
สร้างแลนด์มาร์ค
ชิบหายแล้ว อ่าย้ายกันย้ายนักเชิญเราออกอีกแล้วนะเป็นไงอึดปะล่ะนะครับ เราก็มาลุ้นแค่
ตาฉันแล้ว
อ่ะพื้นที่ทอร์นาโดออกคุณดูนะ เราอยู่ในกรงอยู่นะแต่พื้นที่ทอร์นาโดเราออกนะเพราะฉะนั้นเบิ้ลไปเลย นะครับ
สิบ
ออกมาสวยสาบเอ๊เป็นไงสไลด์เกตหิมะนะครับ สไลด์ไป
ตาฉันแล้ว
ไม่มีเงินสร้าง เอาออฟอะไรมาบ้างเนี่ย ไม่มีออฟตกเมืองด้วย เออเอาไงเดี๋ยวเราดูดเขาไม่ได้นะไม่มีแลน สิบสอง
สิบสอง
เฮ้ยเราจะฆ่าเขายังไงวะไม่มีเงินสร้างแลนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายไม่มีออฟไม่มี <laughs> ไม่มีเงินสร้างเมืองเฮ้ย ตายแล้วไม่มีเงินสร้างเมืองท่านผู้ชมชิบหายแล้วทำไงดีวะ เอาเอาเอาเชิญอีกาปะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคโอเคโอเคเมืองผุดนะโอ้โหสวยเลยมันเป็นมันเป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิคนะครับให้เขาสร้างให้เมืองมันผุดเออโถ่เอ้ย ย้ายนักเชิญมา ไม่ใช่ย้ายนักเชิญดิย้ายโดยเอฟเฟกต์พื้นที่นะครับ
ออปชั่นพิเศษ
ตรงไหนดีวะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่ะตรงนี้ ย้ายเข้ามา สวยแล้วมันย้ายมาตรงนี้ทำไมล่ะโอ้โหเอ้ย จ่ายมาจ้า ไม่ใช่แลนด์มาร์คหรอกสวย เขาไม่ยอมให้เรามีตังค์เลยเหรอ ใจร้ายเกินไปเปล่าไม่มีตังค์ ย้ายมา
ออปชั่นพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เราทำอะไรของเราวะเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ไม่มีตังค์นะครับโธ่เอ้ยไม่ได้ออฟเอาตังค์มา
สิบ
มันคงไม่ออกหรอก อีการอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้องกันย้ายนักเชิญ สวยนะครับไม่ออกอ่ะตายไป อ่ะตอนนี้เราถือว่าเราพลาดแล้วกันนะ โอ้ยไม่ได้เอาออฟเอาตังมานะครับ
ชนะแล้วเชียว
โอ้โหส่วนไม่ได้เลยนะอืมแต่ผมโชว์หลุดฟองให้ดูอยู่นะเออมันหลุดฟองได้นะครับโดยอนอ่ะขอแค่พื้นที่ทอร์นาโดออกนะเออเป็นอะไรที่เกรียนดีนะครับ อ่ะเราเจอเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้โหผิว ผิวตั้งแต่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ชาติไหนวะเนี่ย มา สู้ตาย
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
สวย เจอผิวเราก็สาดพื้นที่ไปไกลๆเลยครับ
เลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
โอเคพื้นที่เราไม่ออกนะก็เป็นเรื่องปกติ
สิบ
มีระเบิดไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
สิบสอง
สิบสอง
ย้ายกลับมาสไลด์เกนหิมะ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สวยกระจายแลนนะครับสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
พยายามแบบไม่ให้มีช่องว่างเยอะๆครับเออ แต่ไม่ออกอีกเพิ่มไปเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พระเจ้า มาดิผิวจะเล่นไหนตรงนี้ก็มีแลนแล้วตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ทอร์นาโดนะครับ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นแถวนี้ทำไมเนี่ยเฮ้ย
สิบสอง
อ่ะเข้าไปนู่นนะครับ เมืองพุทธ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่วิกไม่ได้นะครับ วิกไม่ได้เรากระจายพื้นที่ขนาดนี้นะครับจะวิกไง อืม
สิบสอง
ไม่มีที่วิกนะครับ อ้าวโดนพื้นที่ทอร์นาโดดีแบบนี้ โดนไปโล่หนึ่งก่อน เฮ้ยโล่มันชาร์จดีจังอะ โอ้โหของเรานี้ดูดิยังมีโล่เดียวอยู่เลยเนี่ย
สิบสอง
เข้าไปนู่น
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเดี๋ยวผมจะหวังพึ่งเกาะลอยฟ้าดาร์กนะครับ ไปดูดเขาตรงนี้ก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว โดดมาอย่างนี้นี่ผมไม่ต้องไปหาเลยนะฆ่าเขาได้เลยนะครับแบบนี้เนี่ย
ตาฉันแล้ว
อ่ะพื้นที่ทอร์นาโดเราไม่ออกใช่ปะแล้วก็ ทอย แป๊บหนึ่งนะขอคิด step ก่อนสองไปหนึ่งที
Double สอง
เราก็จะย้ายไปตรงนู้นนะครับทีนี้เนี่ย ย้ายไปตรงนู้น เสร็จปั๊บ ตรงนี้มีหลุมดำ เราก็ย้ายมาเหยียบตรงนี้ครับแล้วก็
ฉันแล้ว
เอ้าทำไมเขาไม่มา มันมันเป็นพื้นที่ทอร์นาโดไม่ใช่เหรอวะ ใช่ปะ สิบสองไป
สิบสอง
หรือว่ามันโดนฝันร้ายวะแต่พื้นที่ทอร์นาโดมันควรจะออกก่อนฝันร้ายดิย้ายมา มาล็อกข้ามมันทางแล้ว เสร็จแน่นะครับโดนไป ตัดการ์ดนะครับชนะ ยังยังยัง สไลด์ไปหนึ่งที สาบโอ้โหการสาบเขาออกดีมาก
ตาฉันแล้ว
พื้นที่ทอร์นาโดเราออกนะครับเอ่อ ก้าวถอยหลัง
สร้างแลนด์มาร์ค
สวย เราต้องเล่น step ไหนดีอะ อ่ะย้ายมา สาบ เฮ้ยเออโหนึกว่าทอร์นาโดไม่ย้ายนะครับ งงอยู่นะก็ประมาณนี้นะครับเออซึ่งผมก็ไม่ใช่เซียนโดยอนอะไรหรอกผมก็เค้นมันได้เท่านี้แหละนะครับประมาณนี้นะ step การเล่นก็ หาช่องดูดนะครับหาเมืองใกล้ๆหาช่องว่างดูดสไลด์นะครับพยายามแบบต้องฝึกอะมันต้องฝึกเองนะครับผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ก็เล่นให้ดูประมาณนี้นะครับก็พอใช้ได้นะสำหรับ อีโว แต่ผมแนะนำถ้าอยากคุณอยากเห็นความเก่งของมันจริงๆอ่ะอย่างต่ำเลยต้องมีคอร์สนะครับอืมคอร์สถ้ามีงบสุดๆก็ตำนานคอร์สเลยนะมันเก่งนะครับโดยอนมันเก่งแต่ว่าร่าง อีโว มันเล่นลำบากนะมันเหมือนมันเหมือนมันวอลแหละมันวอลก็เก่งนะแต่ร่าง อีโว มันแบบเออใช่ไหมมันไม่สุดนะครับเออก็แนะนำคอร์สนะครับเออต่ำๆเลยต้องมีคอร์สเล่นนะสำหรับโดยอนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปปิดกันด้วยนะอืมสำหรับเซตแนะนำเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะอย่างที่ว่านะครับเดี๋ยวผมไปไอ้นี่ก่อนผมกลัวพูดชื่อจี้ผิดนะครับเออเดี๋ยวผมไปขอดูชื่อจี้เดี๋ยวผมไปเขียนลงใต้คอมเมนต์นะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย